สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าวนำแม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มีแจ่วบองค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังนะคะ นี่ค่ะ แม่เฮ็ดเองเลยค่ะ ซื้อขี้เหล็กมาก็ต้มเองเลยค่ะ แต่ว่าหนังนี่เพิ่นต้มมาแล้วนะคะ เป็นถุงมา แม่ซื้อมาเมื่อวานนี่จ้ะ แล้วก็สิมี นี่ค่ะ หมกเห็ดกระด้างจ้า อยากกินจ้า นะคะ เดี๋ยวก็มีนี่ค่ะ บักหอยจูบจ้า บักหอยจูบจ้า แม่ต้มนะคะ แม่บ่แกงนะคะ ต้มกินกับแจ่วนี่แหละจ้า แซ่บๆ เลยนะคะ มื้อนี้อาหารของแม่มักทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ มาค่ะ มาแซ่บๆ นำแม่เด้อ กินพร้อมกับสายฝนค่ะ ฝนตกมื้อนี้ออกไปไสบ่ได้นะคะ ฝนตกดีใจค่ะ สวนจะได้บ่แห้งเนาะค่ะ ดอกไม้สิบ่ตาย มาจ้า แซ่บ คำแรกก็ต้องนี่เลยค่ะ หนังค่ะ นี่จ้า แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ นี่เห็ดนะคะ เห็ด หมกเห็ดกระด้าง ค่ะ ค่ะ หอย บ่มีผักเลยจ้า แม่ว่าสิไปซอยผักเกษตร ฝนตกจ้า ไปไป แซ่บ ของมัก แจ่วค่ะ แจ่ว โดนๆ สิมีมาเนาะค่ะ เห็ดก็ซื้อเลยแหละค่ะ หมกเอา แซ่บกว่าค่ะ เห็ด หอยค่ะ หอย กินบ่ทันปากเลยค่ะ แซ่บคัก เบิ่งค่ะ หนังค่ะ หนังยั่วๆ เลยพุ่น ต้มเปื่อยกินง่ายค่ะ เขาต้มมาแล้ว มันก็ต้มกับขี้เหล็กอีก สุดยอด เห็ดค่ะ แซ่บ หอยบ่ค่อยอ้วนดอกจ้า แต่ว่าก็พอกินอยู่ แซ่บ แซ่บแกงขี้เหล็ก แซ่บคัก ฝนก็ตกค่ะ ลูกชายมากินข้าวแล้วค่ะ ตอนเช้าเพิ่นสิไปทำงาน เฮ้ย ดับเบิลเลยค่ะ สองถ้วยเลย แกงขี้เหล็กน่ะ แซ่บหลายเพิ่นว่า แม่บอกให้กินหอย โอ้ย แม่น้อยแท้แม่ คร้านจิ้มเพิ่นว่า เอา วัยรุ่นเนาะค่ะ เขาสิบ่มักกินหยังที่ยุ่งยากคือแม่ แม่มักค่ะ ของมักแม่ กระเด็นกระดอนเลยค่ะเนี่ย ได้กินอาหารบ้านเจ้าของนี่ สวรรค์เลยล่ะจ้ะ มา แซ่บคัก หมกเห็ดก็แซ่บค่ะ หอมผักอีตู่ แบบครับ มีผักเกษตรเนาะค่ะเนาะ มันออกบ่ได้ค่ะ ฝนตก เอาไปกินได้แล้วค่ะ ครับ แซ่บ แซ่บมากเลยจ้ะ แซ่บทุกแนว เห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดกระด้างหมก หมกเอาค่ะ มันแซ่บ เฮาสิเฮ็ดแบบคือแกงแล้วมาหมกก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ก็แซ่บคือกัน แต่ว่าแม่บ่มักเผ็ดจ้ะ เพราะว่าอาหารแม่มีเผ็ดแล้ว มีแจ่วแล้ว แซ่บ นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกก็มีบางวัดเนาะ ถ้าฝนบ่ตกแม่ก็สิพาไปกินข้างนอกเลยจ้ะ เอาบรรยากาศข้างนอก ป่าดอกไม้แม่งามๆ ฝนตกค่ะ อยู่ข้างในก็ได้ แซ่บ ไปกินมากก็อิ่มแล้วจ้ะ กินไปหลายๆ แล้ว แซ่บแฮง สุดยอด อิ่มแล้วจ้ะ หมกเห็ดก็ว่าสิกินมื้อแลง แซ่บค่ะ กินเท่าที่อิ่มเนาะค่ะ อิ่มเท่าที่กินนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ผู้เข้ามาติดตามแม่ ให้กำลังใจแม่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มีกำลังใจที่เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะนะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ